ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะเล่นอัดวันเดียวกันนะครับ เพราะว่ากูรีบตัดนะครับ เยียเพื่อจะได้อัดนะครับ อัดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเพิ่งซื้อ skin นี้ไม่กี่นาทีเอง skin rainbow นะครับ ก็ไปกันแล้วนะครับ แต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อยเอาหน้าใหม่หน้าใหม่ หน้านี้ไม่ work หน้าไหนดี หน้าไหนนะ XD มั้ยวะ เอายังไง นี่ เนี่ยเทพไปเลยใช่ไหม ถ้าอยากได้ครับก็ไปเล่นเลยนะครับ ผมจะไม่รู้นะครับว่ามันลิงก์ยังไงนะ แต่ผมแบบว่าไม่เล่นกับนัดก่อนนะครับไอ้คลิปนั่นนะครับ ก็เล่นคนละอย่างกันเลย นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เราจะไม่ซื้อ ไอ้สัส มึงก็รู้ไหมกูไม่มี Robux อย่างมึงเป็นคนรวยไง นะ โอเคนะครับซื้อไปเสื้อดู นี่กินจิกลิน อะไรอ่ะ มาทำเหี้ยอะไรวะ มันแค่ผู้ชาย อ๋อซื้อบ้าน ชอบแบบไม่ต้องมาเจอแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ มาเลยมา ยี่ดีกว่ามาเลยมาเลยมาเลย มานี่เร็ว บ้านอยู่ใกล้มาก บ้านอยู่ใกล้เพราะจะทำมึงตาย เปิดบ้านก่อน ลูกเปิด ลูกเปิดลูกปิดนะครับ เอาปิด ง่ายดิ ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ มึงตาย ปิด มานี่เลย <laughs> ไม่ยอมไป กูต้องลากมา เมื่อไหร่วะ เล่นยาก เย็บ มันตก โอ้โหย เฮ้ยฮะ มึงเดินไปหน่อยที่ได้ไหมเฮ้ยฮะ มึงเดินไปเลยเฮ้ยฮะ มึงเดินไปเดิน เดิน ไอสัตว์ไม่เดินนะ เดิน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 เร็วเร็วเร็ว มานี่ แน่ อ่ะไปไหนวะ ไหนอะ รู้บ้าเอาข้างนอก ไม่ได้ โอ้โนนั่นเบบี้ แล้วมึงจะนอนไหนวันนี้สัตว์เอง ลาก่อนไง โอ้ไม่โดน ไม่โดนหมอน
สวัสดีค่ะพี่โรเบิร์ตขอให้หายไวๆนะคะโรคดีรักพี่โรเบิร์ตนะคะ
ไม่ ชีวิตมันมีกับเงินมีกับทอง ไอสัตว์ ขึ้นอะไรเยอะวันนี้
สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเร็วๆนี้นะจ๊ะ บันเทิงไทยรัฐก็ไปขอเป็นกำลังใจใช่ค่ะแล้วก็มีรูปล่าสุดที่พี่บอลเชิญยิ้มได้ลงเอาไว้นี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะก็เห็นสีหน้าสีตาของพี่โรเบิร์ตแล้วก็ซูบผอมไปนิดนึงแต่ว่าสีหน้าสีตาก็ค่อนข้างสดใสนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะกำลังใจที่ทุกคนส่งให้แน่นๆรัวๆเลยนะคะใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่หนุ่มเอิร์ธณัฐนันท์กันบ้างค่ะมาไลฟ์ดูไอจีหนุ่มเอิร์ธทำเอาแฟนๆตกอกตกใจเฮ้ยไปทำอะไรที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมมาดูกันสักหน่อยเป็นภาพที่เขาเนี่ยนะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังเข็นเคลื่อนย้ายเตียงพร้อมแคปชั่นว่าการผ่าตัดเรียบร้อยดีครับขอพักฟื้น
เฮ้ยนอนสบายจุ๋ย ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวฟัดดาบชิ่งเลย ราสวิน ใช่ ฉันยอมไม่เธอราสวิน อยู่ไหน ถ้าไม่มีแสดงว่าฆ่าตัวตาย
2-3 วันแล้วจะรีบกลับมาถ่ายละครต่อนะครับล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็มีโอกาสเจอเจ้าตัวนะคะก็เลยรีบคว้าแขนมาอัปเดตสักหน่อยว่าเข้ารับการผ่าตัดอะไรซึ่งพี่เอิร์ธค่ะบอกว่าผ่าตัดเอาพังผืดที่ลำ
ไม่มีฆ่าตัวตายนะครับ เพราะฉะนั้นไปก่อนละบาย